แต่แล้วเนาะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพอกันกับจ๊ะโอ๋ตะลุยเกษตรค่ะ ค่ะมื้อนี้จ๊ะโอ๋จะพามาเก็บมะกรูดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่าเก็บมะกรูดนะคะ อ่าส่งขายค่ะพี่น้อง อ่าช่วงนี้ฤดู อ่ามะกรูดก็อยู่ราคาอยู่ที่ สิบบาทขึ้นค่ะพี่น้อง ค่ะ มารับชมการเก็บมะกรูดน้ำจ๊ะโอ๋เลยค่ะ
บรรยากาศมาเก็บมะกรูดนะคะพี่น้อง อ่า ฝนกำลังจะตกนะคะ บรรยากาศมืดครึ้มบ่มีแดดเลยค่ะพี่น้องค่ะ อ่า เย็นสบายนะคะ บ่ฮ้อนแดดค่ะพี่น้องมื้อนี้ ค่ะ มาเก็บมะกรูดกับจ๊ะโอ๋เลยค่ะ สวนนี้เป็นสวน อ่า ผสมผสานค่ะพี่น้อง มีมะกรูด มีตะไคร้ มีกล้วย มี อ่า ต้นลำไยนะคะ เลือกเอาหน่วยที่ อ่า มันเริ่มมีน้ำนะคะพี่น้อง ให้มันลูกใหญ่กว่า อ่า ลูกปิงปองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่า เพราะว่าลูกค้าเจ้านี้เพิ่นจะเอาไปคั้นเอาน้ำมะกรูดนะคะพี่น้อง บางหน่วยอยู่สูงก็ เอายากแน่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่า เตี้ยหลาย กระโดดเอาค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ มารับชมเป็นกำลังใจเก็บมะกรูดกับจ๊ะโอ๋ไปค่ะ บางต้นมะกรูดนะคะ เป็น ต้นขนาดสูงแล้วนะคะ เราก็ ใส่ ใบเลื่อยเกาะ หน่วยให้มันลงมานะคะพี่น้อง แล้วก็จ๊ะโอ๋ก็ไปทำการเก็บ หน่วยที่มันหล่นลงนะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง บรรยากาศ การเก็บมะกรูดนะคะพี่น้อง ใบมะกรูดนี่ก็มีประโยชน์นะคะ ผล หมากผลมะกรูดก็มีประโยชน์นะคะพี่น้อง ต้นมะกรูดนี่ปลูกไว้ บ่เสียหายค่ะพี่น้อง มีประโยชน์เทิงใบเทิงผลเลยนะคะพี่น้องค่ะ ใบก็เก็บขายได้นะคะ หมากผลมะกรูดก็เก็บขายได้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะหน่วยมะกรูดที่จ๊ะโอ๋เก็บนะคะ ก็จะเลือกเอาหน่วยที่ มันใหญ่กว่าลูกปิงปองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลักษณะของหน่วยมัน นะคะ ถ้าใหญ่กว่าลูกปิงปองนะคะ มันก็จะมีน้ำมะกรูดหลายค่ะพี่น้องค่ะ จ๊ะโอ๋ก็จะเก็บต่ออีกจักหน่อยค่ะ มันเหลือนิดหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ต้นนี้ก็ได้ประมาณ ครึ่งตะกร้าค่ะพี่น้อง ค่ะ จ๊ะโอ๋ก็จะเอาขึ้นรถค่ะพี่น้อง เอาเข้าไปคัดเลือกใส่ อีกที่หนึ่งนะคะพี่น้อง แต่ว่าก่อนที่เก็บจ๊ะโอ๋ก็คัดเลือกไปในตัวแล้ว นี่แหละค่ะ ปริมาณที่เก็บได้นะคะพี่น้องค่ะ ผิวลักษณะ มะกรูดก็เลือกเอาใส่ขนาดใหญ่กว่าลูกปิงปองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ จ๊ะโอ๋ก่อนกลับค่ะ จ๊ะโอ๋ก็ ไปตัดเอากล้วย ก่อนกลับนะคะ พอดีต้นกล้วยมันแก่ อยู่ติดกับต้นมะกรูดนะคะพี่น้อง ทำการตัด
เอาเด้อ
กล้วย กลับบ้านก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
ล้างเด้อ ไหวอ่ะ
ไว้
แล้วมันมีตรงในนั้นนี่ไงจะเอาไหม
เรียบร้อย โอ้ย
เอาบอกไปเอาไปเอาไปเหรอบอก
แก่แล้วเนี่ย เห็นมัน
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ ปริมาณที่เก็บมะกรูดได้นะคะพี่น้อง จากนั้นเราก็มาทำการแพ็ค มะกรูดใส่ถุงนะคะพี่น้อง บรรจุถุง ปริมาณ ถุงละสิบกิโลค่ะพี่น้อง เตรียมแพ็คส่ง ให้ลูกค้า ค่ะ นี่ค่ะเราก็แพ็คถุงละสิบกิโลเตรียมส่งให้ลูกค้าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจ๊ะโอ๋ก็ขอจบคลิป การเก็บมะกรูดเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ